ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจี 3 Advance ช่วงอุ่นไอรักวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนของหนูน้อยวัยซนทั้ง 4 คนใน Kids Mission ก่อนที่จะไปพบกับ mission วันนี้ เราไปทำความรู้จักกับผู้ปฏิบัติภารกิจทั้ง 4 คนกันก่อนค่ะ และเมื่อเด็กๆพร้อมกันแล้ว ไปพบกับ mission แรกกันเลย นั่นก็คือตามหาพี่แพะ
กติกาทีมงานจะแบ่งน้องๆออกเป็น 2 ทีม ซึ่งทั้ง 2 ทีมต้องไปหาพี่แพะที่ซ่อนอยู่ในกล่องให้เจอ ทีมไหนเจอก่อนจะเป็นผู้ชนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว let's go!
เจอแล้ว อยาก ไปหาพี่แพะ
กิจกรรมนี้นอกจากจะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้ว ยังพัฒนาการใช้ไหวพริบ การสังเกต และการทำงานเป็นทีม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในอนาคตค่ะ
ไม่ใช่อีกแล้วโดนหลอกอีกแล้ว ไปหาพี่แพะกันค่ะ มา
และในที่สุดก็ได้ผู้ชนะแล้วล่ะค่ะ เย้
พี่แพะ
อย่าลืมหาเวลาว่างพาลูกมาเล่นนอกบ้านนะคะ อย่างสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีพื้นที่ให้เด็กๆวิ่งเล่น ก็จะช่วยให้ลูกน้อยสดชื่นและแข็งแรงค่ะ การพัฒนาร่างกายของเด็กปฐมวัยให้แข็งแรง นอกจากจะเปิดโอกาสให้เขาเล่นอย่างอิสระแล้ว ยังต้องส่งเสริมเรื่องสารอาหารที่เหมาะสมอีกด้วย เช่น อาหารจำพวกถั่วเมล็ดแห้ง ปลาตัวเล็กตัวน้อย ขนมปังโฮลวีตและเสริมด้วยนมที่มีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไค มีโปรตีน และไขมันที่ย่อยง่าย ช่วยให้ลูกสบายท้อง พร้อมเรียนรู้ได้ทุกวันอีกทั้งยังมีแคลเซียมสูงที่มีส่วนช่วยกระบวนการสร้างกระดูกและฟันอีกด้วยล่ะค่ะ
เด็กอายุ 3-5 ปีนะครับมักจะสนุกกับการเคลื่อนไหว ซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหวแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมทักษะทางด้านสติปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังเกต การคิดวิเคราะห์ การวางแผนและแก้ปัญหาให้กับเด็กๆนะครับ อย่างกิจกรรมตามหาพี่แพะในครั้งนี้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องใช้โอกาสนี้นะครับในการส่งเสริมพัฒนาการอย่างรอบด้านให้กับเด็กๆ เรื่องของโภชนาการก็มีความสำคัญนะครับ ในเด็กเล็ก ๆ นั้นนมแม่เป็นสารอาหารที่ดีที่สุด แต่หากไม่สามารถจะให้นมแม่ได้ หรือถึงวัยที่จะต้องเปลี่ยนนมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีทางเลือกให้คุณพ่อคุณแม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนมวัวหรือนมแพะ โดยคุณพ่อคุณแม่สามารถจะพิจารณาได้จากสารอาหารที่มีอยู่ในนม การย่อยและการดูดซึมของสารอาหาร สัดส่วนของโปรตีน รวมทั้งแคลเซียมตามธรรมชาติที่มีอยู่ในนม ซึ่งจะทำให้เด็กๆนั้นได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ